ทุกท่านเข้าสู่การประชุมใหญ่คณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตกรุงเทพมหานคร
เพื่อการพัฒนาเขตในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบผู้อำนวยการเขต ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตและหัวหน้าฝ่ายปกครองครับ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะผลงานของคคพ.ค่ะที่โดดเด่นในรอบปีที่ผ่านมา
ด้วยเป้าหมายเดียวเพื่อร่วมพัฒนาเมืองให้การเปลี่ยนเมืองคือการให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมโดยไม่พึ่งงบประมาณจากภาครัฐ แต่ใช้พลังของความร่วมมือเป็นหัวใจสำคัญ นี่เป็นแบบอย่างของการพัฒนาเมืองโดยประชาชนเพื่อประชาชนที่ขับเคลื่อนไปด้วยความเสียสละความตั้งใจและศรัทธาในบ้านเกิดของตัวเอง พอเล็กที่ถูกซ่อมแซมจนปลอดภัยขึ้น พื้นที่สีเขียวที่ชุมชนช่วยกันปลูกหรือนวัตกรรมใหม่ๆ 4. สาธารณูปโภคและการจราจรปรับปรุงทางเท้าถนนและระบบการเดินทางในชีวิตประจำวัน 5. ความสะอาด
เป็นน้ำจิ้มของวันนี้นะครับซึ่งอีกสักครู่นะครับท่านก็จะได้รับชมในส่วนของเต็มๆนะครับว่ามีเขตไหนดำเนินการเรื่องอะไรบ้างนะครับทางขณะนี้นะครับทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับขอเวลาสักครู่นะครับเราจะได้เข้าสู่ในส่วนของพิธีเปิดนะครับการฝึกการประชุมใหญ่คณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตกรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ กรุงเทพมหานครขึ้นกล่าวเปิดการประชุมใหญ่คณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตกรุงเทพมหานครขอได้เชิญครับ
โอเคครับ ผมก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมคณะคคพ คือชื่อเต็มนะผมก็จำไม่ได้นะจำคคพกันนะ คณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตคคพใช่ไหม ก็จริงแล้วต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับผมว่าจริงแล้วกรุงเทพมหานครในการขับเคลื่อนกรุงเทพมหานครนะมันก็มีหลายส่วน ตัวกรุงเทพมหานครเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีพลังที่จำกัดพลังจริงแล้วเนี่ยอยู่ในส่วนภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นกทมหรือเป็นรัฐบาลนะผมว่าเพราะว่าจริงแล้วถ้าดูงบประมาณเราเนี่ยงบประมาณของภาครัฐมีแค่ประมาณ 20% ของ GDP คนที่ขับเคลื่อนจริงๆแล้วเนี่ยคือภาคเอกชนถูกไหมถามว่าใครเป็นคนที่ให้สวัสดิการประชาชนมากที่สุดจริงแล้วภาคเอกชนนั่นแหละเป็นคนให้สวัสดิการประชาชนในแง่ของค่าจ้างเงินเดือนต่างๆมันถ้าเกิดการพัฒนาเมืองเป็นไม่ได้เลยที่เราจะไม่เอาเอกชนมาเป็นส่วนร่วมนะครับที่ผ่านมาเรามีเอกชนหรือภาคประชาชนกลุ่มหนึ่งก็คือคณะกรรมการชุมชนแต่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ยังขาดภาคเอกชนที่อยู่ในแต่ละเขตเนี่ยที่ผ่านมานะถ้าบอกว่านี่ก็เป็นแนวคิดที่เราอยากจะเอาทุกคนมาร่วมกันพัฒนา เราเชื่อว่ามันต้องมี4ส่วนนะในการช่วยกันพัฒนากรุงเทพหรือว่าประเทศไทยนะโอเคภาครัฐที่ต้องมาอยู่แล้วว่าเราเป็นแกนหลักภาคประชาชน นะภาค เอกชนแล้วก็ภาควิชาการถ้าสี่เกลียวเนี่ยไขว้กันก็จะเป็นเชือกที่เข้มแข็งมากแล้วถ้าเกิดเดินไปด้วยกันได้ผมเชื่อว่าเราทำทุกอย่างได้แล้วก็ทั้งอินพุตทั้งปัญหาต่างๆทั้งทรัพยากรในการช่วยกันแก้ไขแต่ว่าคณะคคพ.ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งที่ผ่านมาเรามีการทดลองผิดลองถูกหลายรูปแบบนะแต่เชื่อว่ามันเริ่มตกผลึกแล้วแล้วก็มีหลายเขตที่ได้ผลอย่างเป็นรูปธรรมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคณะคคพ.ทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมกันแล้วก็หวังว่าหลังจากที่หมดเทอมแล้วเนี่ยอนาคตถ้ามันยังเป็นประโยชน์ก็ขอให้มีการรวมตัวกันทำต่อไปผมคิดว่าหลายทุกคนนะไม่ได้อยากยุ่งเรื่องการเมืองหรอกแต่อยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองให้ดีขึ้นเพราะถ้าเมืองดีเราก็ดีถูกไหมถ้าเมืองดีธุรกิจก็ดีเศรษฐกิจดีทุกคนก็ดีด้วยกันหมดเพราะฉะนั้นจริงแล้วคนที่มาร่วมผมเชื่อว่าทั้งหมดแหละเราบอกแล้วว่าไม่ได้อยากมายุ่งการเมืองแต่อยากยุ่งกับเมืองเพื่อให้เมืองดีขึ้นก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นการเปิดประชุมใหญ่คณะคคพ.แล้วก็คงมีการมาแชร์ผลงานกันก็ผมว่าเราก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันอันไหนที่ลอกกันได้ก็ลอกไปเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกนะคณะไหนทำดีแล้วก็เอาไปใช้ต่อเลยทำไม่ดีเราบอกก็ได้ว่าทำอย่างนี้มีปัญหาก็จะได้เอาไม่ไปทำตัวอย่างจะได้ไปทำอย่างอื่นแทนจะไม่เสียเวลาครับก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ